สวัสดีเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆทุกคู่ทุกคนค่ะ มามาเมื่อนี้ก็มาพ้อกับแม่บ้าน in ยู เอส เอ สาวอำเภอนาจะหลวยคือเก่าหม่องเก่าจุดเก่าที่เก่าเนาะค่ะเนาะเมื่อนี้ก็เป็นวันหยุดอของครอบครัวแม่บ้าน in ยู เอส เอ เนาะค่ะเนาะพ่อบ้านก็หยุดงานน้องณลินก็หยุดเรียน แม่บ้านก็หยุดงานตลอดละค่ะบ่มีงานเฮ็ดบ่มีการบ่มีการงานทำเนาะค่ะเนาะก็มีหน้าที่ดูแลพ่อบ้านลูก ประมาณนี้ละค่ะมื้อนี้ก็จะพาติดตามชีวิตของแม่บ้าน in ยู เอ ส เอ อีกหนึ่งวันเนาะค่ะกับวันหยุดสองสามมื้อเนาะค่ะหลังจากพาเก็บกวาดบ้านแล้วแม่บ้านจะพาออกไปช้อปปิ้ง Target เนาะค่ะเนาะ Target ผู้ใดอยู่อเมริกาก็จะรู้ดีว่า Target เป็นแหล่งช้อปปิ้งอีกที่หนึ่งที่ของขายที่ถูก ราคาถูกประมาณนี้เนาะค่ะเนาะอ่ะตามแม่บ้านเก็บ กวาดบ้านแล้วก็ออกไปช้อปปิ้งกับแม่บ้านกันเลยเนาะจ้าเนาะไป ไปช่วยกันเก็บกวาดบ้านกับแม่บ้าน in ยู เอส เอ เนาะค่ะเนาะ
Yeah, just do this for one second and then you come back. You could have been done already. Long time ago.
เก็บกวาดบ้านตอนเช้าค่ะพี่น้องมามาช่วยแม่บ้านเก็บค่ะพี่น้อง อ้าวเพื่อนๆเก็บกวาดห้องเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะลูกสาวคนโตก็โทรมาว่าจะเอาของแวะมาให้น้องสาวเนาะค่ะเนาะมากับแฟนเพิ่นเนาะค่ะแม่บ้านก็ได้เฮ็ดน้ำชาเรียบร้อย ลูกสาวคนโตก็เปิดประตูเข้ามาพอดีเนาะค่ะเนาะอืม
Hello.
Happy Valentine's Day.
Mm-hmm.
Hello.
What do you say?
Yeah.
Excuse me? Bears and whales don't go together very well. They don't live in the same spot.
He's trying to eat the bear.
Mm-hmm.
หลังจากลูกสาวคนโตได้แวะกลับบ้านเนาะค่ะแม่บ้านก็จะพาเบิ่งอ่าป่าเบิ่งดอกไม้แล้วก็ออกไปช้อปปิ้งกันเลยเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะปลาน้องณลินค่ะพี่น้องเนี่ยปลาสเกลปลากัดน้องณลินค่ะ พุ่นน่ะโอ้ยงาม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 เบิ่งเอาโอ้ยงามคักงามเจ้าสเกลเอ้ยเบิ่งปลาแล้วก็จะพาเบิ่งดอกไม้เนาะค่ะเนาะเก็บกวาดห้องเรียบร้อยทุกสิ่งทุกอย่างก็พาเบิ่งอ่าดอกไม้จักหน่อยค่ะดอกไม้กำลังออกดอกสวยงามเลยทีเดียวนะโอ้ยป่าก็สวยดอกไม้ก็งามนอกบ้านก็หนาวหิมะคือเก่าเนาะค่ะพี่น้องจ๋าเนี่ยค่ะกำลังออกดอกเลยค่ะเห็นบ่อืมบ้านก็หนาวเย็นคือเก่าค่ะพี่น้องเนี่ยแหละค่ะพี่น้องนี่คือห้องทำงานของพ่อบ้านค่ะนี่ป้าป้าพี่น้องออกไปช็อปกันเลยเนาะจ้าเนาะออกไปช็อปกันเลยจ้า มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยพี่น้อง โอ้ย น่ารักน่ารัก เดี๋ยวแม่บ้านขอตัวช็อปแป๊บเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะเบิ่งเอาโอ้ยมีแต่น่าฮักน่าฮักทั้งนั้นเลย
Are you gonna take a picture?
Yeah.
You check them all, April?
Are you like it, honey?
Yes.
You like all, honey?
Yes. Why do you need more of these though?
Oh, mommy need more that.
Why?
Apple, go back to daddy, come on.
They're totally pink.
อ้าวเพื่อนๆคะแม่บ้าน in ยู เอ ก็ได้ไปช้อปปิ้งกลับมาถึงบ้านแล้วเนาะค่ะเนาะพอดีมันอ่าดึกแล้วเนาะค่ะกะเลยบ่ได้เปิดถุงให้เบิ่งว่าแม่บ้านช็อปหยังมาแน่เนาะค่ะเนาะเอาไว้คลิปหน้าเนาะค่ะแม่บ้าน in ยู เอส เอ จะมาเปิดถุงช็อปว่าแม่บ้านช็อปได้หยังมาแน่เนาะค่ะเนาะมื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะพ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะเด้ออย่าลืมติดตามคลิปต่อไปจะเปิดถุงช็อปให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะรับรองว่าน่าฮักน่าฮักทั้งนั้นเสื้อผ้าน้องณลินค่ะได้มาหลายอยู่เลยทีเดียวค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็ส่ำนี้ละค่ะคอมเมนต์คอมเมนต์ติชมใต้คลิปได้เลยเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ก็บ๊ายบายขอกล่าวคำว่าขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาชมเข้ามาเบิ่งให้แม่บ้าน in ยู เอส เอ เนาะค่ะเนาะอืมบายนะน้องณลินณลินบ๊ายบายก่อนลูก ยังเล่นอยู่ยังเล่นอยู่แค่นี้แหละเนาะค่ะ